ทานข้าวเสร็จก็มีเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยปัญหาคุณแม่กันก็คือชาเนี่ยก็ต้องตื่นทุกวันนะคะ ตั้งแต่เช้าตอนตีสามเพื่อที่จะมาปั๊มนมให้น้องนะคะ ชาก็จะได้พักผ่อนน้อยมากนะคะ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ <laughs> ผมร่วงร่วงเยอะจนกระทั่งทำให้ชาเนี่ยไม่กล้าไว้ผมยาว เพราะว่าทุกครั้งที่ชาหวีผมหรือจับผมเนี่ยผมออกมาเป็นกำเลยนะคะชาก็เลยศึกษามาเยอะมากๆนะคะ เรื่องการดูแลเส้นผมทำยังไงไม่ให้ผมเนี่ยขาดหลุดร่วงนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ทั้งในเมืองไทยแล้วก็เมืองนอกเลย จนมาเห็นโฆษณาแชมพูตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ไลโอนะคะ ซึ่งแชมพูเนี่ยเป็นสูตรที่ช่วยเรื่องลดอาการผมขาดหลุดร่วงเลย แล้วก็รู้มาว่าเป็นของพี่หนุ่ม กรรชัยนะคะ ก็ยิ่งทำให้ชามั่นใจตัดสินใจเนี่ยโละแชมพูครีมนวดเก่าทั้งเซตเลยเปลี่ยนมาเป็นแบรนด์ไลโอค่ะไลโอนะคะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่คัดมาแล้วว่าช่วยลดผมร่วงแล้วก็บำรุงเส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ว่านหางจระเข้ ต้นอ่อนถั่วลันเตา ใบมัลเบอรี่ รากโสม ดอกอัญชัน แล้วก็มีวิตามินด้วยค่ะ
ที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือไลโอเนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์
พาราเบน ซิลิโคน แล้วก็ เอส แอล เอส ที่ทำให้ระคายเคืองนะคะ และปลอดภัย
คุณแม่แบบชาเนี่ยใช้ได้ มีลูกแล้วก็ใช้ได้นะคะ เลยทำให้ชามั่นใจแล้วก็ใช้ได้อย่างสบายใจค่ะ ผลิตภัณฑ์ไลโอนะคะ ประกอบไปด้วยแชมพูครีมนวดผมแล้วก็แฮร์โทนิกนะคะ วิธีใช้ง่ายมากๆแค่สามขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสระผมด้วยแชมพูไลโอนะคะ เนื้อจะเป็นเจลใสๆสีเขียวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะบำรุงด้วยไลโอครีมนวดผมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ไลโอ Hair Tonic นะคะ ตัวนี้เนี่ยฉีดตอนผมแห้งหมาดๆ ฉีดได้ทั่วศีรษะหรือว่าบางบริเวณที่เราจะต้องการบำรุงเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมนะคะ ใช้ไปสักพักเนี่ยก็จะมีไรผมเล็กๆขึ้นมาค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมหรือจะเป็นคุณแม่แบบชาหรือว่าคนทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะคะ ลองปรับการใช้แชมพูครีมนวดแบบที่มีสารเคมีเยอะๆนะคะ มาเป็นไลโอรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ เฮ้ย อาบน้ำแล้วนะคะ ถ้าจะบอกว่าตัวไลโอเนี่ยมัน work มากๆเลยนะ จากสัมผัสแรกที่ได้ใช้อะจากผมที่มันร่วงเยอะมากๆอะมันร่วงน้อยลงนะคะ แล้วเวลาสางผมอะผมมันไม่ติดมือออกมานะคะ แล้วที่ชาชอบมากๆอะคือผมมันหนาขึ้นจริงๆ เวลารวบผมอะหนังสติ๊กคือขาด เพราะว่าผมหนาเกินนะคะและตอนนี้นะคะแบรนด์ไลโอเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เซตนี้ชาได้มาในราคา หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น จากปกติทั้งเซตเนี่ย สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ได้ทั้งแฮร์โทนิกแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมแบบนี้เลย คุ้มมากๆ แล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นมินิเซตขนาดพกพา โปรราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม